วิธีลดน้ำหนัก 10 กิโลฉบับคนขี้เกียจออกกำลังกายทำยังไง เดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังครับ มีคนถามมาเยอะมากนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะคุยกันก็คือวิธีลดน้ำหนักฉบับคนขี้เกียจนะครับขี้เกียจออกกำลังกายทำยังไงดีครับคุณหมอนะครับจริงๆแล้วเราสามารถที่จะขี้เกียจได้นะความขี้เกียจเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณธรรมดาทั่วไปเลยของมนุษย์นะครับเพราะว่าถ้าเราขยันทั้งวันพลังงานเราก็จะหมดถูกไหมนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจบ้างนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์แล้วก็ทำให้ร่างกายเราไม่เครียดจนเกินไปแต่มันจะต้องอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพราะถ้าเราขยันมากเกินไปร่างกายก็เกิดความเครียดเคยเห็นคนที่เขาออกกำลังกายทั้งวี่ทั้งวันเลยไหมแล้วหน้าแก่ลงนะครับแล้วก็ไม่ผอมด้วยตัวเหมือนหมีอันนั้นเป็นเพราะว่าร่างกายเขาเครียดเกินไปส่วนคนที่ขี้เกียจมากเกินไปเลยนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักเหมือนกันมันจะมีจุดไหนที่ทำให้เราขี้เกียจแล้วเรายังลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดพร้อม3เทคนิคให้เอาไปปรับใช้เพราะฉะนั้นชมคลิปนี้ให้จบนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับตามธรรมเนียมก่อนที่เราจะไปลดน้ำหนักกันนะครับเราจะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆกันก่อนนะอันนี้เป็นเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube กันบ้างนะครับนะอันเนี้ยฟังหมอหนึ่งมานะครับทุกวันนะครับลดไป1อาทิตย์ลดไป5กิโลนะบางคนบอกอุ้ยคุณหมอครับทำไมลดเร็วจังสันนิษฐานได้เลยว่าคนนี้อาจจะน้ำหนักเริ่มต้นเยอะถ้าน้ำหนักเริ่มต้นเรา100กว่ากิโลนะแล้วเราลด5กิโลใน1อาทิตย์ไม่แปลกเพราะอะไรนะครับบางทีเนี่ยยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยลด5กิโล1สัปดาห์เป็นเรื่องง่ายๆเลยสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะมากๆเพราะไขมันส่วนเกินอ่ะร่างกายเราอยากเอาออกอยู่แล้วเนาะถ้าเราทำถูกวิธีโดยเฉพาะปรับตามพีระมิดความผอม5ขั้นตอนที่หลายๆคนเคยฟังมาจากคลิปอื่นๆของหมอหนึ่งแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยฟังกดติดตามไว้แล้วกลับไปย้อนฟังนะพูดไว้ละเอียดมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังซ้ำอีกหนึ่งรอบเนาะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับเนี่ยคนเนี้ยน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะมากเหลือต่ำกว่า80แล้วนะครับลดไป1เดือนนะน้ำหนักลดไปจาก75กว่าๆเหลือ69คือลงเลข6แล้วนะขอแสดงความยินดีด้วยบางทีเนี่ยมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆบางทีเราอยากจะกลับไปน้ำหนัก50กว่ากิโลแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปดีใจตอนที่คุณได้ถึงเป้าหมาย50กว่าไม่ใช่นะครับตอนนี้เราน้ำหนัก70กว่าพอลงไปเหลือเลข6เราก็ต้องดีใจเพราะบางทีเราไม่เคยเห็นเลข6มานานมากๆแล้วอ่ะใครเคยเป็นแบบนี้ไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพอเหลือ69ก็ดีใจ65ก็ดีใจแป๊บๆเดี๋ยวเหลือ59แล้วเพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขกับการลดน้ำหนักเนาะนะครับอันนี้ก็ลดไป 5-6 กิโลลงไปเหลือเลข6แล้วจากที่ไม่เคยเห็นมานานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่ะคราวนี้สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือเรื่องของทำยังไงเราถึงจะลดน้ำหนักแล้วเราขี้เกียจได้ด้วยนะครับหมอหนึ่งจะมี3กฎทองของการขี้เกียจในการลดน้ำหนักให้ดูต้องทำตาม3กฎข้อเนี้ยแล้วเราถึงจะขี้เกียจได้แล้วลดน้ำหนักได้ด้วยโอเคไหมนะครับ3ข้อนะครับถ้าเราจะขี้เกียจนะครับในการออกกำลังกาย ในการออกกำลังกาย ข้อที่1เลยนะครับข้อที่1เลย ย้อนกลับมาหาคนแรกก่อนนะคนนี้ลดไป5กิโลใน1สัปดาห์คนแบบเนี้ยขี้เกียจได้ขี้เกียจออกกำลังกายได้หมายความว่าอะไรแต่ถ้าเป็นคนนี้นะครับน้ำหนักเหลือต่ำกว่า80ละอาจจะขี้เกียจเท่าคนแรกไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะขี้เกียจออกกำลังกายได้ข้อที่1คือจะต้องมี ไขมัน นะไขมันเหลือเยอะ ไขมันเหลือเยอะ คนที่ไขมันเหลือเยอะขี้เกียจได้มากกว่าคนที่ไขมันเหลือน้อย ฟังดีๆนะบางคนบอกคุณหมอคะตอนนี้พี่น้ำหนักเหลือเลข5นิดๆแล้วค่ะพี่อยากมีซิกแพคพี่ขอขี้เกียจได้ไหมคะแบบนี้จะไม่เข้ากฎของการขี้เกียจเพราะอะไรเพราะว่ามันขี้เกียจไม่ได้ร่างกายจะไม่ยอมให้คุณขี้เกียจอธิบายแบบนี้ก่อนว่าไขมันของคนเราร่างกายเขามองว่าเป็นพลังงานสะสมนะไม่งั้นน่ะต่อให้เราออกกำลังกายยังไงร่างกายก็ปล่อยไขมันออกมาใช้อยู่แล้วมันไม่หวงไว้หรอกนะครับที่มันหวงไว้เพราะว่ามันต้องการให้เราเก็บไว้ณวันหนึ่งที่เราไม่มีข้าวกินเราไม่มีอาหารกินเราต้องอดอาหารมันจะเอาไขมันตรงเนี้ยมาใช้เป็นเสบียงสำรอง โอเคไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันต้องหวงหรือบางคนที่ลดน้ำหนักไปแล้วเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งเป็นช่วงๆนั่นแหละคือสิ่งที่ร่างกายเราพยายามจะหวงไขมันไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในช่วงที่จำเป็นต้องใช้ โอเคไหมแต่ถ้าไขมันเราเหลือเยอะเปรียบเสมือนว่าเรากำลังรบอยู่แล้วเรามีเสบียงเหลือเยอะมากเราไปขโมยเสบียงออกมาใช้ร่างกายเราก็ไม่รู้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ไขมันเหลือเยอะก็แทบจะไม่ต้องออกกำลังกายเลยโดยเฉพาะคนที่น้ำหนักนะครับนะมากกว่า100กิโลแบบนี้โหแทบไม่ต้องออกกำลังกายเลยเป็นไปได้หรือจะออก5นาที10นาทีนะได้เลยส่วนคนที่น้ำหนักเหลือ80ถึง100กิโลเนี่ยนะอาจจะต้องออกบ้างเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยรับรู้ว่าเราเริ่มจะอยากใช้พลังงานแล้วนะ โอเคไหมนะครับเพราะนั้นไขมันเหลือเยอะขี้เกียจได้ไขมันเหลือน้อยขี้เกียจได้น้อยลงนะกฎข้อที่2คุณต้องเข้าใจธรรมชาติ ของ ความขี้เกียจก่อน นะบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราโทษว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจเราเลยลดน้ำหนักไม่ได้ไม่จริง จริงๆความขี้เกียจมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอารมณ์บางอย่างที่เราไม่รู้เช่นบางคนเคยพยายามทำเพื่อใครคนหนึ่งสุดชีวิตแล้วแต่เขาไม่เห็นค่าของเราเลยนะครับสุดท้ายฉันขี้เกียจทำละฉันขี้เกียจทำให้เธอละทำเท่าไหร่เธอก็ไม่ชมฉันสักที เพราะนั้นจริงๆความขี้เกียจมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแต่มันเกิดจากความรู้สึกบางอย่างอันนี้เป็นจิตวิทยาทางการแพทย์แบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนไปแล้วแล้วเราไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้เราไม่เคยได้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้เราก็จะเริ่มขี้เกียจขึ้นเรื่อยๆดังนั้นที่ผ่านมาคุณขี้เกียจเพราะอะไรลองนึกดู คุณขี้เกียจเพราะว่าคุณออกกำลังกายแล้วไม่ผอมจริงหรือไม่จริง มันต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณเคยลงทุนกับการออกกำลังกายตั้งใจมากซื้อคอร์สฟิตเนสไว้ออกไปวิ่งตื่นเช้าแต่มันไม่ผอมคุณเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขี้เกียจดีกว่าเพราะการลงทุนของฉันมันไม่คุ้มค่าเลย ถ้ารู้สึกแบบนั้นอย่าเพิ่งโทษตัวเองเพราะนี่คือธรรมชาติของความขี้เกียจวิธีแก้ทำยังไง มองย้อนกลับมาที่พีระมิดความผอมไอสิ่งที่หลายคนทำว่าฉันขี้เกียจออกกำลังกายเพราะออกกำลังกายแล้วไม่เห็นผลมันเกิดจากการที่คุณทำ step การลดน้ำหนักผิดวิธีคุณไปเริ่มจากการสร้างระบบเผาผลาญก่อน คือการออกกำลังกายก่อนโดยที่คุณยังสลับระบบพลังงานไม่เป็น จำได้ไหมหมอหนึ่งเคยสอนว่าถ้าจะสลับระบบพลังงานต้องทำ step ที่1กับ step ที่2ก่อน โดยเฉพาะคนน้ำหนักเยอะๆเกิน80โลเกิน100โลคุณทำแค่ step 1กับ2แทบไม่ออกกำลังกายสัปดาห์แรกน้ำหนักก็ลดจริงไม่จริง ใครที่ลองทำตามหมอหนึ่งแล้วมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะเพื่อนจะได้กำลังใจนะครับ step ที่1ทำอะไรคุณต้องปรับอะไรก่อน ปรับสารอาหารก่อน เพื่อที่จะสลับระบบพลังงาน โอเคไหมนะครับสลับระบบพลังงานทำยังไงอ้าวย้อนมาหมอหนึ่งอธิบายใหม่นะครับระบบพลังงานในร่างกายเรามี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักและใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักเมื่อไหร่ก็ตามมีน้ำตาลมากเกินกว่าปกติร่างกายจะใช้น้ำตาลเหล่านั้นพยายามใช้มันให้หมดแต่บังเอิญเรากินน้ำตาลเยอะเกินไปใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดมันเลยเอาไปสะสมในรูปอื่นในร่างกายได้ ก็คือรูปของไขมันนั่นเองดังนั้นน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันได้มันไม่ได้สะสมไขมันง่ายๆแบบที่กินของมันของทอดเข้าไปกินไขมันเลยสะสมเป็นไขมันกินน้ำตาลเลยสะสมเป็นน้ำตาลไม่ใช่เพราะอะไรร่างกายเราสะสมน้ำตาลได้จำกัดถ้าเราไม่เปลี่ยนรูปน้ำตาลคุณจะเป็นเบาหวาน เห็นภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นปรับสารอาหารยังไงให้ร่างกายสลับระบบไปใช้พลังงานเป็นไขมันได้เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีน้ำตาลเยอะมันใช้น้ำตาลก่อนไม่ใช้ไขมันเพราะฉะนั้นกลับกันเลยง่ายๆคุณก็ต้องมีน้ำตาลน้อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆถ้าขี้เกียจออกกำลังกายสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณต้อง เอาน้ำตาลออกไปจากชีวิตคุณให้ได้ก่อน พอคุณเอาน้ำตาลออกไปจากชีวิตคุณได้ร่างกายก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันยอมเอาไขมันมาใช้ละเพราะน้ำตาลมันเหลือไม่เยอะ ถ้าน้ำตาลคุณเหลือไม่เยอะน้ำหนักคุณเหลือเยอะไขมันจะเอาออกมาใช้ได้ดีโดยที่ยังไม่ต้องออกกำลังกาย เห็นภาพเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้น้ำหนักคุณไม่ได้เกิน100อะน้ำหนักคุณ80 90อย่างเงี้ยคุณอาจจะตัดแค่น้ำตาลอย่างเดียวน้ำหนักอาจจะลงช้านะอาจจะลงไม่เร็วนะคุณอาจจะต้องทำอย่างอื่นอีกเช่นอะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เราก็ต้องลดสิ่งนั้นลงสิ่งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เราเรียกว่าแป้ง เราอาจจะต้องลดปริมาณแป้งลงด้วยนะเพราะเวลาเรากินแป้งบางคนบอกไม่รู้แป้งได้แก่อะไรบ้างค่ะคุณหมอแป้งได้แก่พวกข้าวเส้นขนมปังผักหัวต่างๆผลไม้ต่างๆพวกนี้เวลากินเข้าไปมันย่อยแล้วที่ลำไส้แล้วมันดูดซึมเป็นน้ำตาลได้เราต้องลดปริมาณพวกนี้ลงด้วยไม่งั้นเราก็จะได้น้ำตาลในร่างกายมากเกินไปสุดท้ายร่างกายก็ไม่ยอมใช้ไขมัน เพราะนั้นสังเกตว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะในช่วงแรกๆไม่ต้องออกกำลังกายกับอาหารนะปรับแค่นิดเดียวปรับแต่เครื่องดื่มน้ำหนักก็ลงแต่พอน้ำหนักมันลงแล้วเราจะต้องทำบางอย่างเพิ่มเข้าไปแต่ถึงตอนนั้นถามว่าเรามีกำลังใจจะทำหรือยังมีแล้วเพราะอะไรเราจะไม่ขี้เกียจเหมือนเดิมแล้วเราจะอยากออกกำลังกายมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะลงทุนแล้วเห็นผลลัพธ์ เห็นภาพเปล่า เพราะฉะนั้นธรรมชาติของความขี้เกียจคือลงทุนแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ แต่ที่ผ่านมาลงทุนไม่เห็นผลลัพธ์เพราะเราดันไปโฟกัสที่การออกกำลังกายก่อนโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าทุกวันที่ออกกำลังกายเอาน้ำตาลกับแป้งมาใช้หรือเอาไขมันมาใช้ ถ้าเอาแต่น้ำตาลกับแป้งมาใช้มันก็ไม่ผอม แต่พอเอาไขมันมาใช้ปั๊บแป๊บเดียวผอม เราจะรู้สึกว่าขนาด5นาทีเรายังรู้สึกใช้ไขมันได้เยอะขนาดนี้เลย ถ้าเราออกวันละ20นาทีมันต้องดีกว่านี้สิ นักเรียนของผมหลายคนในกลุ่ม VIP พูดอย่างนี้ทุกคน ทั้งๆที่ผมไม่เคยบอกเลยว่าออก20นาทีนะครับ ผมบอกให้เขาออกแค่10นาทีต่อวันด้วยซ้ำแต่หลายคนดื้อด้านบอกคุณหมอเขาออก20นาทีได้ไหมทำไมเขาไม่ขี้เกียจแล้ว เพราะว่าเขาลงทุนแล้วเขาเห็นกำไร ลงทุน 100,000 ได้ 200,000 ทำไมลง 200,000 จะไม่ได้ 400,000 แล้วเราจะไม่เอาแล้วถูกไหม เนาะเพราะฉะนั้นปรับสารอาหารง่ายๆก่อนค่อยๆปรับทีละข้อน้ำหนักลดลงเรื่อยๆก็ปรับเพิ่มทีละข้อใครอยู่ในกลุ่ม VIP จะรู้ว่าผมไม่เคยให้ใครลดน้ำหนักแล้วทำทุกอย่างใน1วันเพราะมันทำไม่ได้แต่พอคุณน้ำหนักเริ่มลดลงเรื่อยๆคุณจะมีกำลังใจทำเพิ่มอะไรอย่าง ผมเลยซอยไว้ในแต่ละบทว่าคุณค่อยๆปรับแบบนี้นะมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจและอยากจะทำเพื่อตัวเองมากขึ้น นะครับนะแล้วถามว่าพอน้ำหนักลดลงเรื่อยๆอีกสิ่งที่ต้องทำเพิ่มคืออะไร คุณต้องเพิ่มการกินโปรตีนให้อิ่ม อันเนี้ยจะเริ่มสำคัญมากขึ้นละตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไปเพราะอะไรเพราะพอคุณน้ำหนักเริ่มลดลงเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มระบบเผาผลาญนะเราจำเป็นต้องเพิ่มระบบเผาผลาญระบบเผาผลาญในร่างกายเรามันอ้างอิงสิ่งที่เรียกว่ามวลกล้ามเนื้อ และกล้ามเนื้อเนี่ยจะสร้างขึ้นมาได้ก็ต้องเกิดจาก2อย่าง1คือโปรตีนนะ2คือบวกกับการออกกำลังกายตรงเนี้ยการออกกำลังกายจะเริ่มมีผลละแต่วงเล็บ10ถึง15นาทีต่อวัน บางคนบอกคุณหมอคะไอ้ถ้าตัดน้ำตาลแรกๆแล้วน้ำหนักฉันลงนะให้ฉันออก10นาทีนะฉันพอได้อยู่นะเพราะอะไรตอนนั้นก็ไม่ปวดเข่าละเข่ามันเริ่มน้ำหนักน้อยลงรับน้ำหนักน้อยลงละให้ออกสัก10-15นาทีได้อยู่ผมจะบอกเลยนะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักลดไขมันกับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อแบบ weight training แบบนักกล้ามอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ ใครที่เรียนกับผมมานะหรือฟังคลิปผมมาเยอะจะรู้ว่าผมไม่ค่อยสนับสนุนให้ใครออกกำลังกายหนักๆมากๆในช่วงลดน้ำหนัก เพราะอะไรน้ำหนักเรายังเยอะอยู่เลยอ่ะการออกกำลังกายหนักมากๆมันเป็นการเพิ่มภาระให้ร่างกายเราเราควรจะออกให้น้อย แต่ออกสม่ำเสมอดีกว่าออกเยอะๆเหนื่อยบาดเจ็บแล้วต้องพักนานๆนะครับร่างกายจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นยิ่งเราออกเยอะโดยเราไม่มีความรู้ในเรื่องการกินเราจะยิ่งคาดหวังกับสิ่งที่เราลงทุนไปมากๆออกกำลังกาย1ชั่วโมงฉันคาดหวังว่าฉันต้องผอมภายใน3วันจริงไหมคุณเคยคิดแบบนี้เปล่า แต่ถ้าเราออกกำลังกาย 10-15 นาทีโดยที่เรามีความรู้เรื่องอาหารเราจะรู้ว่าร่างกายเรามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นกินโปรตีนให้อิ่มบวกกับออกกำลังกายแบบนี้จะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณดีขึ้นพูดง่ายก็คือร่างกายคุณจะเริ่มมีกล้ามเนื้อมากขึ้น เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในอนาคตยังเวลาจะเริ่มทำตามหมอหนึ่งนะบางคนฟังคลิปเก่าๆมานะแต่ว่ายังไม่เริ่มลงมือทำเนี่ยหมอหนึ่งก็จะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะยอมลงมือทำอ่ะเพราะอะไรมันผมพูดเหนื่อยแบบนี้มันไม่ใช่ประโยชน์ผมนะแต่มันเป็นประโยชน์ของคุณผมมีความสุขเวลามานั่งอ่านคอมเมนต์ว่าคุณผอมลงไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนในกลุ่ม VIP หรือไม่ได้เป็นก็ตามนะผมภูมิใจกับทุกคนมากๆที่อย่างน้อยเราเริ่มต้นทำเพื่อตัวเองแล้วเราแบบรู้สึกภูมิใจเพราะจริงๆการลดน้ำหนักนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ยากเหมือนกันนะในชีวิตคนเรา นะครับเนาะเพราะนั้นถามว่ากฎข้อที่2ของความขี้เกียจคืออะไรเราต้องเข้าใจธรรมชาติของความขี้เกียจความขี้เกียจไม่ใช่ข้อผิดของเราเลยแต่มันเกิดเพราะว่าเราเคยพยายามแล้วแต่มันไม่สมหวัง โอเคไหมและข้อที่3เราไม่สามารถ ขี้เกียจ แล้ว ได้ ผลลัพธ์สุดท้ายได้ ต้องพูดแบบนี้ก่อนบางคนบอกว่าคุณหมอคะฉันขอขี้เกียจไปตลอดแล้วฉันขอน้ำหนักไปเหลือ50เลยได้ไหมโดยที่ฉันไม่ออกกำลังกายเลยเคยมีนักเรียนถามหมอหนึ่งนะว่าคุณหมอคะตอนนี้น้ำหนักพี่เหลือไม่เยอะแต่ว่าน้ำหนักตอนนี้เหลือประมาณแบบ50ต้นๆอยากเหลือ40ปลายๆแต่ว่าขอเงื่อนไขคือไม่ออกกำลังกายเลยได้ไหมผมไม่ได้รับเข้าเรียนเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมรู้ว่าถ้าผมรับเข้าเรียนแล้วผมบอกว่าทำได้มันเป็นงานโกหก แต่ถ้าสมมุติว่าเราออกอยู่แล้ว 10-15 นาทีแล้วปรับอาหารแบบนี้มีโอกาสเป็นไปได้ เห็นภาพเปล่านะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราขี้เกียจแล้วเราจะได้ผลลัพธ์มันเป็นไปไม่ได้ในระยะยาวแต่สำหรับตอนเริ่มต้นเป็นไปได้เราจะค่อยๆลดความขี้เกียจของเราลงโดยธรรมชาติเมื่อเราลงทุนแล้วเราได้ผลลัพธ์มากขึ้นเรื่อยๆเห็นภาพเนาะพูดง่ายคือความขี้เกียจมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเรียกว่าอะไรนะครับสิ่งที่เราเรียกว่ากำลังใจ เห็นผลลัพธ์ปั๊บมีกำลังใจเพิ่มขึ้นความขี้เกียจมันจะลดลง เนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักแรกๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรปรับสารอาหารก่อนคุณจะขี้เกียจออกกำลังกายได้เริ่มจากการตัดน้ำตาลก่อนสักกี่วันดี7วันก็ได้นะเปลี่ยนจากเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าชากาแฟดำนะครับแล้วคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงใน7วันกำลังใจเพิ่มขึ้นปั๊บความขี้เกียจจะลดลง นะถัดมาค่อยๆลองลดแป้งลงเคยกินข้าวมื้อละ2ทัพพีเหลือ1ทัพพีได้ไหมเคยกินแป้งซ้ำซ้อนเช่นมื้อเย็นกินทั้งข้าวกินทั้งผลไม้เหลือแต่ผลไม้ไม่กินข้าวได้ไหมเห็นภาพป่ะนักเรียนผมอ่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งกับทุเรียนอ่ะเขาเลือกกินหมูปิ้งกับทุเรียนนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอยากกินทุเรียนไงแต่หมูปิ้งกับหมูปิ้งเป็นโปรตีนแต่ข้าวเหนียวเป็นแป้งทุเรียนเป็นแป้งเพราะนั้นทำไงดีถ้ากินข้าวเหนียวพร้อมทุเรียนก็แป้งทั้งคู่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้คือเทคนิคที่เรียกว่าการแลกแป้งที่ผมสอนอยู่ในกลุ่ม VIP นักเรียนก็เลือกทุเรียนกินกับหมูปิ้งอาจจะดูแปลกๆแต่สมัยก่อนไม่มีใครรู้จักข้าวเหนียวหมูปิ้งหรอกมันเป็นการจับคู่ของคนเฉยๆเหมือนแฮมเบอร์เกอร์จริงๆมันคือการเอาขนมปังมาบวกกับเนื้อสัตว์แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นคนจะกินหมูปิ้งคู่กับทุเรียนก็ไม่แปลกเพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องลดแป้งลง แล้วพอลดแป้งลงเสร็จปั๊บเฮ้ยร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่มันเริ่มหิวระบบเผาผลาญเราจะดีขึ้นต้องทำยังไงกินโปรตีนให้อิ่ม แต่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะเพราะเราจะกินโปรตีนเท่าคนปกติไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไตหรือโปรตีนรั่วในปัสสาวะคุณกินโปรตีนให้อิ่มได้เลยแล้วก็เริ่มออกกำลังกายทีละนิดตามกำลังใจที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวกล้ามเนื้อก็จะเริ่มมาแล้ว step ถัดมา step ที่2คุณค่อยไปฝึกทำสิ่งที่เรียกว่า IF อย่าเพิ่งไปทำ IF ก่อนนะไม่งั้นคุณจะเจอกับดักความขี้เกียจเหมือนกันคุณหมอคะทำ IF 16/8 มาไม่เห็นผอมเลยค่ะขี้เกียจทำแล้วค่ะนะขี้เกียจทำเพราะอะไรเพราะทำแล้วไม่เห็นผลละสิ ที่ทำแล้วไม่เห็นผลเพราะอะไรเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารว่าคุณต้องตัดสิ่งที่เป็นน้ำตาลออกไปก่อนกินโปรตีนให้อิ่มแล้วลดแป้ง การทำ IF ของคุณมันถึงจะเห็นผลการออกกำลังกายของคุณมันถึงจะเห็นผลเพราะนั้นสำคัญที่สุดคือ step ที่1เลยคือเรื่องสารอาหาร เห็นภาพเนาะแล้ว step ที่4ที่5ที่หมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วนะครับก็คือคนที่ลดน้ำหนักแล้วมักจะเจอปัญหาอะไรน้ำหนักนิ่งใช่ไหมนะแล้วก็สุดท้ายพอแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งได้หลายๆรอบได้น้ำหนักที่พอใจแล้วก็ทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆทีละนิดแต่สำหรับคนที่จะเริ่มต้นแล้วอยากขี้เกียจฟังคลิปนี้ปั๊บน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อความขี้เกียจมันสัมพันธ์กับเรื่องของกำลังใจเพราะฉะนั้นปรับให้ถูกต้องก่อนแต่ความขี้เกียจมันจะลดลงกำลังใจเพิ่มขึ้นคุณจะอยากทำเพิ่มทีละอย่างสุดท้ายนะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่สุขภาพดีกลับไปใส่เสื้อผ้าสวยๆได้แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการลดน้ำหนักนะส่วนใครที่ถามมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าอยากเข้ากลุ่มลดน้ำหนัก VIP ด้วยอยากได้ความรู้อยากได้กำลังใจนะครับแบบเต็มๆเนาะก็หลายคนถามว่าเขาเรียนอะไรกันหรอทำไมหลายๆคนในกลุ่มของคลิปอื่นๆหมอหนึ่งเอามาลงแล้วบอกว่าเขาลดน้ำหนักกันได้เยอะจังนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของคนที่ลดน้ำหนักไม่ได้นะ1เรื่องกำลังใจซึ่งในกลุ่มผมมีให้อยู่แล้วเนาะ2คือเรื่องของไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังแล้วพอฟังเสร็จปั๊บแบ่งบางคนฟังคลิปนี้จบสรุปพรุ่งนี้ทำอะไรดีนะครับเพราะนั้นผมแก้ปัญหาให้เลยแล้วกันเอางี้แล้วกันว่าถ้านักเรียนในกลุ่ม VIP เนี่ยผมจะซอยไปให้แล้วในแต่บทคุณต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5นะบทที่1ปรับแบบนี้ อย่างอื่นยังไม่ต้องทำเลยบทที่2พอเริ่มชินกับบทที่1ปั๊บปรับแบบนี้ปรับโปรตีนปรับแป้งแป้งก็แบ่งเป็น3ช่วงเลยให้คุณค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับนะพอเราเริ่มเพิ่มกำลังใจในแต่ละบทไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเข้าใจร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆมาตรวจอีกทีครบสัปดาห์น้ำหนักมันลงเองเลยไม่แปลกว่าทำไมนักเรียนผมเนี่ยแค่1สัปดาห์น้ำหนักก็ลงแล้วนะครับเพราะนั้นเรื่องสารอาหารก็จะเรียนครบทั้งเครื่องดื่มโปรตีนก็มีทั้งเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เพราะเราจะไม่ใช้อาหารเสริมกันอยู่แล้วเราใช้อาหารหลักในชีวิตประจำวันนะครับนะพวกแป้งก็ได้แก่ข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้นะครับนะเรียนจนครบอ่ะนะไขมันน้ำมันการเลือกน้ำมันนะครับนะไขมันกินยังไงให้เราไม่อ้วนนะเห็นไหมนะแล้วเรื่องของ IF ก็จะมีตารางให้ด้วยนะครับใครที่ใช้ชีวิตแบบไหนก็ลองเอาไปปรับตามแล้วผมจะคอยช่วยปรับให้ด้วยในกลุ่มเนาะส่วนเรื่องระบบเผาผลาญเนี่ยก็จะสอนเลยว่ากินโปรตีนแล้วออกกำลังกายแบบไหนระบบเผาผลาญเราถึงดีทำไมนักเรียนผมออกกำลังกายแค่ 10-15 นาทีแล้วเขาถึงผอมลงเนาะส่วนวิธีแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งนะครับคนที่ลดน้ำหนักไปแล้วประมาณ1เดือน1เดือนครึ่งเนี่ยทุกคนเจอปัญหานี้หมดถ้าแก้ผิดคุณต้องกลับไปนับ1ใหม่เลยนะเพราะอะไรเพราะว่า หลายคนลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักนิ่งชอบฝืนไปต่อฝืนไปต่อร่างกายมันเครียดนะครับและสุดท้ายสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยมันแข็งแรงพอจะกลับไปกินน้ำตาลกลับไปกินไอติมกลับไปกินขนมได้บ้างโดยที่ไม่กลับมาอ้วนอีกก็จะมีสอนครบทุกอย่างในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ซึ่งเราก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มลับนะครับเรียนจากที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะหมอหนึ่งมีคลิปแบ่งไว้ให้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างโอเคไหมในแต่ละคลิปก็จะมีความยาวนิดนึงนะประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแต่ละคลิปแตกต่างกันไปนะครับมี 21 บทหลักเหมือนที่คุณนั่งดูซีรีส์ไปนะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันวันไหนไม่สะดวกดูก็ข้ามไปดูอีกวันหนึ่งได้นะครับจัดสรรเวลาเข้าเรียนได้ตามที่สะดวกเลยเรียนได้จากมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ได้หมดแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะได้เรียนคอร์สนี้เนาะสำหรับคนที่อยากเข้าเรียนนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าเรียนนะครับแต่เป็นค่าธรรมเนียมแบบตลอดชีพนะครับนะปกติเนี่ยถ้าใครดูมาก็จะรู้ว่ามีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 9,900 แต่ยังไม่ได้ขึ้นค่าสมัครนะก็จะอยู่ที่ 3,900 นี่แหละจนกว่าโปรโมชั่นจะหมดหมอหนึ่งก็จะเอาท้ายคลิปที่เป็นโปรโมชั่นตัวนี้ออกไปจากระบบโอเคไหมนะครับแล้วใครที่สมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์ในการปรึกษาของหมอหนึ่งฟรีอีก 1 ปีแล้วก็ได้เรียนคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผลเลือดด้วยใครที่ลดน้ำหนักกับผมจะไม่ใช่ผอมอย่างเดียวแต่สุขภาพต้องดีด้วยและสามารถเอาผลสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับเวลาลดน้ำหนักแล้วก็อยากให้เอาไปสอนคนในครอบครัวที่คุณรักเนาะแล้วก็เอามาปรึกษากับหมอหนึ่งได้โอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักนะครับจริงๆจังๆแล้วอยากได้กำลังใจเยอะๆนะครับก็เจอกันในกลุ่มนะครับส่วนใครที่มีคำถามอะไรอยากให้หมอหนึ่งทำคลิปอะไรเพิ่มก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับส่วนใครจะเข้าไปลดน้ำหนักในกลุ่ม VIP ก็สมัครเสร็จปั๊บส่งไปที่ LINE @healthyhero นะครับจะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกนะครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ